ตัวอะไรก็เหมือนกันละ
นี่กูได้ตัวใส่หมวกแล้วกูชอบตัวเฮียอะไรใส่หมวกกับใส่แมสมากแล้ว
เออ
อะไร มันนี้เหรอ
ไอเอล
เอ้ยไม่ใช่นิกดิเอ้ยมันชื่ออะไรนะไอตัวใส่หมวกอะ
เอส เอสหรือเอลสักอย่างมันเป็นภาษาไทยใช่ไหม
เอลลิส เอลลิส
เอลิสเออเอลิส
เออ
ไอตัว Left 4 Dead มันตัวแรกที่กูอยากเล่นมากไอตัว ตอนเป็นเด็กกระโปรง
ไม่รู้ชอบลงบิวอะ
ลุงบิวก็ชอบเลย ถ้ากูจะเล่น2,000นะกูขอเอลิสกับลุงบิวอะ กูติดจองไว้เลย
Brain Surgeon Surgery ศัลยกรรมสมอง
อันนี้จะเล่นไปถึงไหนวะเนี่ย
เรื่อยๆไม่ว่าจะเบื่อ
ไม่รู้อะเออ
สนุกเยอะหายแล้ว
ถ้าแบบมีคนคบก็คบตีไอ้เหี้ย
ผมตียิงกันมั่ว <laughs> เลื่อนรถกันแถว
จริง จริง
อันนี้ประเทศอะไรนะ
ยารูซาเล็ม
เยรูซาเล็ม
เมืองยารูซาเล็มประเทศอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละ
โห ประเทศอินเดียนก็เหี้ย
อินเดียไม่สวยขนาดนี้
เออน่าจะ อืมอืม
เฮ้ย
กำแพงกำแพงไททัน
เฮ้ยภาษา
กำแพงไททัน
บาบาบา อุ้ยกำแพงไททัน
สักพัก ก็จะมีไททัน60 เมตร โผล่มา
ตื้อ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 
เมืองหลวงอิสราเอล
อิสราเอล
อิสราเอล
เอ้ใครวะซอมบี้เหรอ มันยืนมันแบบเอ้ยค่ายตัวที่นั่นจริง
ตายแล้ว
That would make a lot of noise.
อู้ลูกซอง เดี๋ยวมาเล่นเลย ยูรีช็อตเกิด วิ RPG
โตเมติกเทอร์เรตสุดยอด
อุ้ย อุ้ยสุดยอด อันนี้คือเปิดมาเราต้องกันเลยเหรอวะ เฮ้ยมันมีเลื่อยอยู่ข้างล่างอ่ะ
เก็บเลย
รีบเอาเลย ผมมีกันเดือนเชื่อ
Shit. This is fucking crazy.
มันมาจากฝั่งไหนวะ
ไปดูเหมือนกัน
เห็นละไอ้เหี้ยเยอะใช่ไหม
ไม่รู้มันสุ่มอ่ะ มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ก็ดีนะแบบสม มันเหมือนในชีวิตจริงดิ
สุดหมดครบหน่อยสุดหมด reload อยู่
ครบอยู่
ไปออกไป ปืนลูกซอง เฮ้ยด้านบน
เฮ้ยขนาดมือใคร คือใครจะเป็นคนไปเติมกระสุนปืนเนี่ย
พี่เองก็ได้เดี๋ยวพี่ไป
ได้เดี๋ยวไอ้ผมโพส
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่ได้วะ เฮ้ยกู
หมอมันมี stim ไง มันเลือด
เอ๊ะ
มันใช้เลือดชั่วคราวได้
หมดยัง
หมอมีแต่ซิม
มีแต่ stim แต่ซิมสี่
โคตรฟรี
หมดยังอ่ะอุ้ย จัดเอ้ย
ยังไม่หมดเขตรับได้รับได้
โอ้ยโดนขี่ใช่ด้วย thank you
สุนหมดพอดี โชคดีใช่ไหม
ถ้าเล่น Back 4 Blood นี่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย
แล้วพวกบัตรแม่งไม่ดี
เฮ้ยฮอ
แพงก็แพง เล่นเลยโฟเดสดีกว่า
แล้วประเด็นแม่งยี่ลดราคาเลย20 กว่าบาทแล้วเนี่ย
เหลือ22 บาท ถูกกว่าข้าวจานหนึ่ง
เออ
กูเชียร์เลยจะซื้อเลฟเดส
มันก็มีอะไม่ใช่เหรอ
สมมติ มี ไอ้คนที่จะซื้อแม่งชิวเลยแค่20 บาทอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียดีนะแม่งชนในนั่นคุณโต
โอเคถนนโล่ง ไปไหนอ๋อนู่น
ไป let's go
Gates going up. Let's go. This better be worth it. Fucking lasers from space.
เอาไร bullshit
Get in so we can board the door. I think the exit is upstairs in the balcony.
ใจเย็นนะ มึงไม่ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
มึงของ
อุ้ย
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight. Thank fuck. Let's make this fast.
อืม มัน
มึงเดินตัดกระสุนกูไอ้
โทษโทษโทษยิงมันเกินยิงมันขยับยิงขยับยิงมันเกินบ้างโทษที
ไอ้สัสเอ้ย
Alpha, you have targets moving on your position in force.
กระสุนปะวะ
อ๋อ มันสามารถซ่อม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีไอ้แท็บ ไอ้
ไอ้เรื่อง
ไฟฟ้าวางไว้ตรงไหนเอ้ยมีสกา
กูซ่อมรั้วอยู่เฮ้ย AK ว้าว AK ทอง
เฮ้ย
ซ่อมกูซ่อมรั้วอยู่
อ่า ชิบหาย nap กูต้องออกไปเพื่อซ่อมไม่ได้เพื่อวางกับดักก่อน
ไม่ทันแล้ววะ
ให้ผมวางไว้ตรงไหน เลือกมาที
นี่ไงเอาออกได้เอาออกได้เอาออกได้
เลือกมาที
ตรงไหนก็ได้ตรงนี้เหรอ
อืมได้
วางได้ปะ
ได้
โอเค
ซ่อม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 เลย
เข้ามา ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
มันมีกล่องอีกป่าวะ
นี่คืออะไรวะ skill นี้
ทำไมตอนนี้แม่งโล่งวะ อ๋อกล้องมีคนมาดูตรงนี้งั้นเดี๋ยวผมดูตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย skill กูเป็นโดรน
มันกด skill ใช้ยังไง
กดเมาส์กลางอ่ะ
เมากลาง
อ๋อของผมเป็นระเบิด ระเบิดมือ อันนี้มันเลือกได้ใช่ป่ะว่าจะเอาเป็นอะไร
ฮะ
อันนี้มันเลือกได้ใช่ป่ะว่าจะเป็นอะไร
ไม่ใช่มันอยู่ที่คลาส
อยู่ที่คาร์ดอะ
อ๋อ
เพราะหมอมันเป็น Stim Beacon อะ
ตรงผมเยอะมาก
ช่วยละ
เฮ้ยพี่เบิ้ม
ฮะเข้ามาเหรอ
ไม่เข้ามันพังประตูอยู่
ไปยิงช่วยไอ้แบงค์ทางด้านนี้
ไหวปะ
ประตูจะแตกแล้ว
อยู่
barricade ประตูอะไรวะ
ไหวปะไหวปะ
ยิงไม่เข้าเหรอใช้
นะ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
แป๊บนึงนะผมต้องการฝั่งนี้ก่อน
MG ตายตายตาย
การยิงการยิง
ฝั่งนี้เยอะเยอะมาก
สวยสวยสวยเต็มกระสุนกัน
วิวิวิ นี่สัตว์ เอ้ยทางนี้พังละ
เวลาจะซ่อม แบงค์มึงยิงไปกูซ่อม
ซ่อมได้มันซ่อมได้มันซ่อมได้
อุ้ยสวยโดน
ซ่อมละ
สวย
เดี๋ยวกูไปยิงอีกด้านหนึ่ง ยิงด้านนี้นะแบงค์
ของนี้เยอะชิบหายเลย
ไม่เป็นไรกูยิงอีกด้านนี้อยู่
เฮียเยอะจังวะ
ไปสัตว์ เกมนี้ตอนเกมนี้แม่งคุ้มมากคุ้มควรซื้อมาเล่นฮะ บอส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 เดี๋ยวกูยิงเองเดี๋ยวกูยิงเองกูยิงเอง
อุ้ย พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ยิงหลังมันยิงหลังมัน
กูยิงแล้วกูยิงแล้ว
สวย
มาแล้วมาแล้ว ทางนี้เหรอมาทางนี้เหรอ
ฝั่งนี้หมดยังดูไอ้ฝั่งอื่นด้วยนะ
ซ่อมก่อน
มันมีสามฝั่งอะแยกกันดู
กูซ่อมแป๊บ เดี๋ยวกู
ค่อยๆส่อง
ไล่ดูทีละอันนะว่าอันไหนซ่อม
ไอ้คุณโต้ฝั่งนี้
โอเคไม่ต้อง ฟังไหนฟังไหนฟังไหน
ฝั่งนี้มันติดแท็บ
โอ้ยสัตว์แม่งมันพังด้านนี้กู
เหมือนฝั่งนี้ ผมดูฝั่งนี้อยู่
เฮ้ยหมอไอ้เหี้ยด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์โดน
ด้านบนเหรอ เออจะว่าไปมีด้านบนด้วยนี่หว่า
แล้วเราทิ้งข้างล่างแล้วเรากันข้างบนมันไม่ง่ายกว่าหรอวะ ถ้าแบบเราก็ดักตรงบันไดอย่างเดียว
มันก็จะกลัวมาข้างหน้าเราไง มันการยากกว่าเดิมอีกมั้ง
ก็แบบ โอเค
เฮ้ย แฮปปี้
ไอ้เฮียแต่บ้านนี้มันดู safe จังวะ เชนซอ
ไอ้เหี้ยแล้วเราต้องไปหาโค้ด What the fuck
อืมเฮียอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You
ไอ้เช้าช็อตกัน
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
เฮ้ยแป๊บนึงลืมกระสุนเติมกระสุน
ไป ไปเอากันเลยเดี๋ยวกูไป
มาละ
เฮ้ยมันมายัง
เล่นแบบสมจริง
กด V ได้นะมันจะเป็น first person
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้กูก็ใช้อยู่
กดเลยนะ
กด V
V ยังไงวะ
กด
ทำไม ทำไมผมกดแล้วมันไม่เป็น
กูเห็นแต่ปืน ถ้ากด V กูเห็นแต่ปืนอะ
V เหรอ V เหรอ
กด V กด V
V
V skill V อะ อ๋อโดนกูมันสามารถความสามารถแม่งช็อตไฟฟ้า
วิวิวิ พี่ใหญ่มาข้างบนไอ้เหี้ยตกละตกละ
ไอ้แบงค์เข้ามานี่กันแล้วนะ
ไหนวะ
โอเควะ
สัตว์เอ้ยคำรามยังไงเฮีย
ซองเอาซองดีกว่า เราไปไหนวะไปทางไหนอะผมมัวแต่การไอ้เหี้ยนี่
อยู่ไหนวะ
ไม่ต้องการแล้ว
ต้องไอ
เอาเข้าทางนี้เหรอ
ต้องไอลงแหวกข้างล่างใช่ปะ
แปลว่ากูต้องหาของ
เฮ้ยโดนขี่นะช่วยด้วยนะ
เอา เอาเฮียปืนยิงไม่ออกอีก ยิงออกแล้ว
ดีนะเลือดยังไม่ลดเพิ่งฉีดสติมไป
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆปืนก็ยิงไม่ออก
Somebody can that screamer! I'm reloading.
อุ้ย
ชิบหายละ
ปืนคาร์บอยฉันเป็นคาร์บอย
เช่นั่น เช่นั่นแม่งกรีดร้องไอ้เหี้ย
อีการ์ดอยู่ไหนวะ
อุ้ยโดนระเบิด
สวยเรียบร้อยเรียบร้อย
Nice work.
อุ้ยสัตว์เลย
We're moving to find the second case.
กำลังฮิวอ่ะ
ด้านหน้าด้านหน้าเยอะมาก
ได้เดี๋ยวกันเอง
อยู่ไหนกันวะ อุ้ยไอ้เฮียเอ้ย
ไปกันเราไป
ตัวนึงตั้งโดนละ มาแล้วมาช่วยละ
พี่ใหญ่อะไรอะ กูลงเหมือนเดิมเพราะโดนพี่ใหญ่ตบไป
เฮ้ยพี่ใหญ่โดนกูช็อตอยู่ ชุบได้ชุบได้ตอนนี้ โดนช็อตโดนช็อตได้ดิโดนช็อตได้ดิ
เร็วมากอะ
โดนกูช็อตได้ดิ
รถ 50
โดนกูช็อตได้ดิ
ไอ้เหี้ยดีว่ะ
มีอยู่ปะเออยังมีอยู่
ขออนุญาตโดบ
ไปไปกลับกลับกลับได้กลับได้ ให้มาตรงนี้ก่อน
มาเราต้องกลับไปที่เดิมอ่ะ
เฮ้ยให้มาตรงนี้เหรอโอ้ต้องไปตรงนู้นอีกโอ้ย ไปทางนี้เหรอ
อยาก เก็บไปที่นั่นข้างบนก่อนวะไปหนึ่งนะ ขอเวลาไปหนึ่ง
เออ
ขออนุญาตไปสับปืนก่อน
เออเอาเติมกระสุนหน่อยแล้ว กันงั้นก็มา
เออเข้ามาเติมส่วนด้วยก็ได้
Keep a tight group.
โอเค กำลังไปรอปะ เมืองสวยดีว่ะเขาสร้างสวยจังวะ มันจะเป็นกระเป๋าอ่ะมันจะเป็นพวกกระเป๋าอยู่แถวเนี้ยอุ้ย
ถามคนอีก คน
กระเป๋ากระเป๋ามันจะเป็นกระเป๋าอ่ะ
เอ้ยมันมีชั้นสองเลย
อืม
ไหนอะ
ทางขึ้นอยู่ด้านหน้าทางไอเดินเข้ามา
ตรงนี้เหรอ อ๋อเหรอ
เดินไปหันขวา
อ๋อนี่ไงนี่
นี่โดน
เดินผ่านเลยกู
ตกใจหมด
Going upstairs.
ที่ไหนวะนี่เปล่าวะนี่ปะ ใช่ปะ
นี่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 ปะ
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
อ๋ออันนี้ที่ชุบชีวิตเหรอเนี่ย
Found something.
เก็บเอง
Doc, our base has a satellite link you can use.
นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนกูเก็บเลย ของคุ้ม
เฮ้ย
ปืนเจอปืนเจอปืนสกาสกา
เราต้องกันอยู่นี่ปะ
อืม ซ่อมแป๊บ
ถ้ากันก็ซ่อมเลย
เราจะอยู่นี่แหละ
สุดหมด
Somebody can that screamer!
ไปเติมได้เลย
อุ้ยอุ้ย อะไร
ดีนะหมออยู่ใกล้
กูโดนแต่ ตัวเฮียนี่เฮียอะไร
ๆมันชอบซุ่มอ่ะมันน่าเกลียดจัดเลยอะ
คุณโตอยู่นี่ไปนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
ขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า
เออว่าข้างบน
ผมไม่ต้องการมันไม่ต้องการ
เออ
Shut him up! Get in here.
ไม่ต้องการ
I'm not doing this solo. Phoenix, we're coming.
เราต้องปกป้องไอ้แก่ไอ้นี่เปล่าวะ
This way! We could use the rooftops to get there.
ฮัลโหลฮัลโหลช่วยกูหน่อย
อืม
เครื่องบินบินผ่านไปเมื่อกี้
เอ๊ะไอ RPG อะ
สวย ว่าต้องมันต้องขึ้นมาสักทางนี้แน่เลย
เอ๊ะมันมุด
เฮ้ยกูก็มี
เฮ้ยมัน
ใน
RPG นี่วะ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ปั๊บปั๊บปั๊บมี RPG อยู่ นี่แหละจังหวะนี้แหละ
ยิงนี่หน่อยยิงนั่นน่ะสวย
หาจังหวะคุ้มๆ สวยเลย คุ้มเลยทีนี้ ที่ได้กระสุน
เฮ้ย ไอ้น้ำ
ใช้โดรน
เอ้ยสวย ปืนดีไอ้เหี้ยอุ้ย ชิบหายแล้ว
ปืนไฟ มาแล้ว โอ้ มาอีกเยอะเลย
One after another.
อะดรีนาลีน
แบงค์ปาระเบิดมือได้ปะ
ไปแล้ว
ขอตรงเนี้ยเน้น
อุ้ย
อุ้ย
เกิดละ
ขอโทษขอโทษผมขอโทษ
อุ้ย ว้า โดนช็อตกูดิโดนช็อตกูดิ
That was too close.
โอ้ยเหี้ยรวยวะ S SMP เหรอ
มาดิไอ้สัตว์กูโดนมึงจับกูได้มึงก็โดนช็อตกูอะมาดิ
อุ้ย
ๆเอาใครล้มมานะ
แล้วแกตามกู
เฮ้ย พี่ใหญ่
เออ
ชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย กันอยู่
โอ้ยสัตว์
รีบต้องรีบวิ่งเลย
I need help.
อุ้ยสัตว์
เฮียโดนแม่งแลดูโกงยังไงวะ
<laughs> กูว่าอยู่โดนแม่งมันทำเฮียอะไรได้วะ ทำไมอยู่ดีแม่งมันช็อตช็อตช็อต
อะไร จะบอกว่าเราต้องการไอ้เฮียนี่ด้วย
วาง
ว่าใช่มึงดูฉากดิไป
นั่นคุณโต
กูวางปืนอัตโนมัติไว้แล้ว
แกน
เฮ้ย automatic turret
ไอ้ ไอ้ดับมึงไอ้ฮิวกูหน่อย
อยู่เหรอเออเอออยู่ไหนอยู่ไหน
Stay still. Watch that goddamn lurker!
เฮ้ย
Auto turret is scanning.
อยู่ละ เอาบินมาทางไหนโอเคทางนี้
โอ้ชิ มันขึ้นมาจากตรงไหนวะ อยากรู้แค่นั้น มันเดินมัน
เดินมาดังเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นนู่นเต็มเลย
ไม่
ตอนนี้บอกไม่ถูกว่ะ
เอาไอ้เหี้ยตรงนี้นี่ว่ะตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวมาร์กดิ
แม่งขึ้นสองฝั่งไอ้เหี้ย
อยู่ฝั่งนี้แล้ว
ชิบหาย ต้องแบ่งเป็นสองฝั่ง
อุ้ยอืมลงไป
พี่นี่ก็ขึ้น
ที่เลย
แบ่งกันเลย แบ่งงาน
กูฟังกูการฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีเหรอไม่เจอเลย
ฝั่งนี้ ไอ้ครบเลย คือต้องเติมหมดเติมหมด
โอ้ฝั่งนี้เยอะเลย อืม
ไอพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ลงไปเลยนั่นแหละ
เอาล่วงมาแล้ว
เอาโง่ลวงไปซะแล้วเหรอ มัน
มันที่ผ่านเลย
อุ้ย
เฮียซอมบี้แม่งโดดแล้วสัตว์
อืม
แม่งเฮียแม่งเฮียโดนยิงขาเราแม่ง
โอ้ยสัตว์กูอยากให้มันมี RPG ไว้ไอ้เหี้ยแม่ง
โดน มีแล้วเราก็ยิงไปแล้ว
ถ้า RPG ยิงสัก10 นัดนี่แม่งจะเหี้ยชิบหายเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยพวกเฮียนี่ก็มาเถอะ
กลับมากลับมากลับมา
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ๋อลืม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 
ครบหน่อย
ขึ้นฮอ
มาได้มาได้
เอ้ยสวย
โอ้ อือหือ
โอ้โห
วิ่งเป็นมดเลยแม่งเอ้ย
โอ้โหสัตว์
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
โอ้โห วิสเตอรี่
วิ่งเป็นมดเลยแม่งเอ้ย